คลิปนี้เสนอตอนสักการะพระธาตุพนมจำลองอำเภอห้วยเม็กจังหวัดกาฬสินธุ์ วันเสาร์ที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อันนี้เป็นพื้นที่อำเภอห้วยเม็กนะครับศูนย์การค้าศูนย์ราชการอำเภอห้วยเม็กพระธาตุพนมจำลองก็ลูกศรชี้นะครับ ถัดมานี่ก็จะเป็นที่ว่าการอำเภอนะครับห้วยเม็กส่วนพระธาตุพนมจำลองก็จะอยู่ที่ขวามือมานะครับ ตอนนี้ก็เป็นพระธาตุพนมจำลองครับอยู่ที่วัดธรรมพิทักษ์ พอเดินทางก็มาถึงสถานีตำรวจภูธร อำเภอห้วยเม็กนะครับ อันนี้คือมุ่งหน้าเดินทางมาจากอำเภอกระนวนนะครับมุ่งหน้าไปทางอำเภอยางตลาดนะครับ ต่อมาก็จะเป็นที่ว่าการอำเภอห้วยเม็กก็อยู่ติดกับที่ว่าการอำเภอกับสถานกับโรงพักก็อยู่ติดกันแหละครับ เลี้ยวซ้ายมาเลยครับเลี้ยวซ้าย ถึงแล้วครับพระธาตุพนมจำลองห้วยเม็กวัดธรรมพิทักษ์อำเภอห้วยเม็กจังหวัดกาฬสินธุ์ เดี๋ยวหาที่จอดรถก่อนนะครับ ข้างหน้าเนี่ยน่าจะเป็นตลาดนัดครับพ่อค้ากำลังเก็บของอยู่ครับต่อไปก็เดินชมพระธาตุพนมจำลองครับ ก็ไปแวะสักการะ พระธาตุพนมจำลองครับ อำเภอห้วยเม็ก ตรงนี้มียักษ์ด้วย พระนาคปรก ยักษ์แม่ธรณี พระพุทธเมตตามหามงคล ชาดอกไม้ธูปเทียน อันนี้เป็นประวัติพระธาตุพนมจำลองห้วยเม็ก ประวัติพระธาตุพนมจำลองครับท้าความถึงเมื่อวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคม พุทธศักราช สองห้าหนึ่งแปด พระธาตุพนมดั้งเดิมซึ่งตั้งอยู่ณวัดพระธาตุพนมมหาวรมหาวิหารอำเภอธาตุพนมจังหวัดนครพนมได้ล่มพศสองพันห้าร้อยสิบแปดเนี่ยผมก็อายุ สิบสาม ปีนะครับอ่าเขาท้าความถึงพระธาตุพนมตัวจริงล่มนะครับตอนนั้นอ่ะก็เลยสงสัยเลยมาสร้างพระธาตุพนมจำลองครับผมก็ไม่ได้อ่านนะครับตัวหนังสือมันเล็ก <laughs> อันนี้เป็นวัดธรรมพิทักษ์นะครับที่ตั้งของพระธาตุพนมจำลอง อันนี้เป็นวัดนะครับเห็นวัดป่า วัดธรรมพิทักษ์ อ๋อมี หลวงพ่อหินเสียงไทย ก็มี สิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้สักการะเยอะอยู่นะครับ วัดธรรมพิทักษ์โอ้วัดสวย พระ อืม สวยมากเลย
บูชา
ก็ บริจาคให้วัดครับแล้วก็เอาดอกไม้ มา สักการะ
เอามด มดขึ้นดอกไม้ โอ้เมฆตั้งเขามาเชียว สักการะ พระธาตุพนมจำลองครับ บริเวณโดยรอบ เดินเซเลย หงายดูเนี่ย อันนี้สวยดีครับ เอามี มีหัวสิงด้วยหัวสิงพระเจ้าอโศกมั้งครับเนี่ย อ๋อ โอ้สูง บันไดสูงมาก วัดสวยครับ สี สีสัน สดใส เดินดูวัดหน่อยครับ วัดสวย โบสถ์ โอ้โหเนี่ยโบสถ์นี่สวยมากเลย สวยมาก สวยจริงๆครับ ท่านผู้ชมครับ ตอนนี้จะเห็น พระธาตุพนมจำลอง
ตรงนี้เป็นลายเทพพนมหรือเปล่าครับเป็นเทวดาพนมมือนะครับเทพคือเทพเทวดา
โอ้โห ข้างในยิ่งสวยครับแต่ผมไม่เข้าไปนะครับ ถอดรองเท้า สวยงาม มาก วกกลับมาด้านหน้าครับ พ่อจะเห็นสิงห์ อื้อหือ โบสถ์ พระอุโบสถ สวยงามครับ โอ้โห ดูศาลานี่หน่อยครับ ท้าวเวสสุวรรณ ทำใหญ่โตอยู่นะครับเนี่ยเอามีเรือด้วย เรือโบราณมั้งเนี่ย โอ้เรือ นี่ด้านหลังพระ ต้นโพ นี่ศาลาอะไรไม่รู้ เข้าใจว่าจะเป็นตลาดนัดนะครับเขากำลังเก็บของอยู่ เป็นอาว่าจบ พระธาตุพนมจำลองครับมาสักการะแล้ว อันนี้ก็ หกพันเก้าแล้วครับ <laughs>
จบครับ